น้อง เอาพิธีกรมาสอไว้นอที่นี่ เปิดมาตึงน้องเปิดมาตึงปีตึงบ่ได้จูจีมาช่วยกันมาทำบุญ ขอขอบคุณครับที่สนับสนุนเปิดมาร่วมสมทบทุนช่วยบ้านไฟใหม่ขอขอบคุณขอบใจเอาอาพี่น้อง สายันโตจีนมาแต่ตักดีดี เปิ้นเป็นคนดีทำบุญช่วยตุม
ซอไทย
ท่านบุญยืนผู้ใหญ่นั่นแล้วเปิ้นก็ปั่นน้องแก้วคือไปทำบุญ บอกว่าล้านเฮงวิวัฒน์เปิ้นอุดหนุน บอกกลัวขาดทุนเสียงเต่าอันเต่าอีเปิ้นก็ทำความดี แต่นอปีนอ สมาก่อนนับจดน้ำลายก็จาง ยังบ่มีรางวัลว่าสักใบแต่เจ้า หล่อนว่าแม่เล่งหมวยว่าจะได้นั่นเราเอามาปั่นน้องเราเหียสักใบสองใบ ว่าแม่เลี้ยงมวยว่าคงจะมีน้ำใจ ประจกเงินใบเป็นใบแดงปีลีเอามาปั่นบ่าวจีเหียสักกำแม่เลี้ยง ว่าแม่เลี้ยงมวยว่าเป็นแม่เลี้ยงเงินถัง ถ้าเสารวมยาเอาปั่นเธอไหนน้องเนา ปั่นเธอจังสอจังจอยนี่เราเอาเป็นกากับเขา โดยหนตาหนตัง พอฮือถ้าเสารวมยางรวมถึงกิจการมีการมีงานเข้ามาช่วยกันได้ว่าขอบคุณน้ำใจแม่เลี้ยงมวยแต่แล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 
จะขอเกินละก่อนละอวยพรละเป็นแหล่ให้แด่พ่อแม่ พี่น้องทั้งหลายที่มางานนี้ทั้งหญิงและชายแม้ช่างชื่นใจ กันหนอจริงๆ
ร้านเฮงวิวัฒน์ น้ำบุญ5,000ก็แสนสุขสันต์ท่านมารวมทำบุญ ร้านหลายร้านมารวมเกื้อหนุนเจ๊บุษบาทำบุญ ท่านเป็นหนี้ไทย
เสียทรัพย์คนนี้ก็จะดีเหลือเกินและแม่งามเงินละกันหนอวันนี้ขอให้ท่านมีสุขนะกระเสมเปรมปีขอให้ท่านโชคดีละกันทุก ทุกคนร้านเย็นก็ตะโฟเขา ก็มาด้วยละวันนี้งานสวย จริงๆกันนะ ให้ทุกท่านละมีเมตตา สุขกันนะกันเถิดนะจริงๆร้านดิโก้คอมโบใช่ไหมและน้องก็ไม่เคยรำพองละกันทุกที่มีกินมีใช้กันนะตลอดปีให้น้องๆพี่ๆสุขเกษมสำราญ
ท่านผู้ใหญ่บุญยืนนิลพันธ์ให้เคยทอดทิ้งกัน ชมรมของเรา ไม่ว่าเพื่อนของเราของเขา วันนี้มาช่วยกันละที่บ้านเด่นยาว
อีกหนึ่งท่านคุณครูอะไรหนอ ขอเออกอปิยะคนนี้หาสิ่งหนานละว่าเป็นคนดี ให้คุณครูนี้สุขเกษมสำราญ
คุณอารีสุขประเสริฐ คุณอารี สุขประเสริฐ เลิศมาทำบุญพร้อมพี่มาวันนี้ท่านก็แสนใจดีขอบคุณคุณอารีที่มาทำบุญ
อีกหนึ่งร้านก็ว่าแม่บุญมาท่านก็มีเมตตา กันเถิดน้อคนร่ำรวยให้เกิดก่อ ให้แม่พ่อ ดีจริงๆ
คุณเยาว เพชรเดือนเพ็ญ เห็นตัวเป็นๆมาร้องที่นี่ เสียงของเขานั้นก็เสียงดี ผมอยู่ตรงนี้เพราะพิงเสียจัง
คุณสุนทรละว่าแท่นแสงเขามีลำแข้ง แข่งแกงนา ให้ทุกท่านละว่ามีเมตตาเขาบริจาคมา100ไง
ขอบคุณทุกท่านในวันนี้ท่าน
เอาใหม่ ขอบคุณทุกท่านเอาใหม่ขอบคุณทุกท่านเอาใหม่
ที่ใจดี
ขอบคุณทุก